ถนนใหม่ถนนใหม่ <coughs> ถนนใหม่ ต่อไปนี้คงได้ถนนดีๆกันละ เป็นลำบากทุรกันดารมากครับถนนเส้นนี้ จะมีชาวบ้านผ่านประมาณ หลายครัวเรือนครับ เป็นถนนสาย อะไรอ่ะเขา หน้าเกษตรเขาก็จะเดินทางทุ่งนา ที่ทางแต่ละคนก็จะอยู่ปลายทางของถนนเส้นนี้ทั้งหมด ฉะนั้นแต่ละปีจะมีความทุรกันดารมาก และ รถไม่โฟร์วีลวิ่งไม่ได้นะครับถนนเส้นนี้ เลยจัดแจงให้ซะ เสร็จ ไม่ต้องรอครับ คิดแล้วทำแม่งเลย ดีมาก หาเงินได้ในขณะที่คนอื่นเขา ตกงาน เราก็ยังมีงานทำมีรายได้ ฉะนั้นเราก็ต้องกระจาย ประโยชน์ แม้จะไม่ได้ให้เป็นการส่วนตัวอันนี้ก็คือให้ ในเชิงให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะต่อ ชาวบ้านที่ใช้ถนนหลักเส้นนี้เป็นเส้นหลัก ผ่าน โอเคครับ